เหตุรถบัส The Voice ที่เกิดขึ้นล่าสุดได้ส่งผลให้เกิดความเสียหายที่สูงสุดทั้งในเรื่องของชีวิตมนุษย์และสิ่งแวดล้อมรอบๆทำให้เราได้เห็นถึงความรุนแรงของเหตุการณ์และความสำคัญของการป้องกันอุบัติเหตุในอนาคตมาดูกันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรและมีผลกระทบยังไงบ้าง เมื่อวันที่ เก้า กันยายนมีเหตุรถบรรทุกน้ำพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางที่บริเวณถนนหนองห้องอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นกว่า ยี่สิบสี่ ต้นทั้งๆที่เสาไฟฟ้าเป็นส่วนสำคัญของระบบไฟฟ้าที่ใช้ส่งไฟฟ้าไปยังบ้านเรือนประชาชนและสถานที่ต่างๆการหักโค่นเสาไฟฟ้าจึงทำให้มีผลกระทบต่อการจราจรและสิ่งแวดล้อมรอบๆในเหตุการณ์นี้มีผู้โดยสารสองรายถูกบาดเจ็บสาหัสซึ่งเป็นผู้ที่นั่งมาด้วยในรถบรรทุกน้ำพลเมืองดีที่อยู่ใกล้เคียงได้ช่วยเหลือด่วนให้การฉีดยาและปั๊มหัวใจ ซี พี อาร์ ก่อนนำไปยังโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่สำคัญในการส่งกระผมชีวิตของผู้บาดเจ็บ เสียงต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้เกิดไฟลุกไหม้ที่ร้านอาหารใกล้เคียงและทำให้รถดับเพลิงต้องเร่งเข้ามาสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรและเพื่อความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเสาไฟฟ้าที่หักโค่นเป็นเสาไฟแรงสูงสายส่งขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์ทำให้ถนนเส้นกองกำลังผาเมืองต้องปิดสัญจรเพื่อความปลอดภัยและเพื่อเก็บกู้ซากเสาไฟฟ้า ดร.ทองสุขวงโสภาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่สองกล่าวว่าเสาไฟฟ้าที่หักเป็นเสาแรงสูงจะส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเพราะเสาไฟฟ้าหักโค่นเป็นเสาไฟแรงสูงทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรไปยังสถานที่ต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเร่งตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยก่อนจะคืนไฟฟ้าให้แต่ละพื้นที่อีกครั้ง เหตุการณ์นี้ได้ส่งผลให้เกิดไฟดับเป็นวงกว้างในพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ทำให้บ้านเรือนประชาชนร้านอาหารและรถยนต์ได้รับความเสียหายอีกมากมายซึ่งมูลค่าความเสียหายคาดว่าจะสูงมาก เพราะเสาไฟฟ้าแรงสูงที่หักไปถึง ยี่สิบสี่ ต้นและสิ่งแวดล้อมรอบๆที่ได้รับความเสียหายอีกจำนวนมาก เมื่อวันที่ เก้า กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบุญฤทธิ์เจริญวงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือรถบัส The Voice ที่นั่งโดยสารมารถส่งน้ำข้างคนขับเสียชีวิตลงแล้วซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ แต่นี่เป็นเพียงเรื่องราวของความเสียหายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้เท่านั้นเราไม่ควรลืมว่าการป้องกันอุบัติเหตุและความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากและเราไม่ควรให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกครั้งมีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นใดๆที่คุณอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุหรือความปลอดภัยในการขับขี่ไหมมาบอกกันในกลางความคิดเห็นด้านล่างนี้